สมาชิก นายชวนากร แก้วคง นางสาวสุพิชญาฉาย ขานอยู่ นางสาวเปมิกา มนทิราช นางสาวกิติวรรณ สุวัตถี นางสาวอิสริยา ชาชูรส
กิจกรรม 12.5 การทดลองหาจุดเดือดของ propan-2-one และ propan-2-ol อุปกรณ์ 1. หลอดทดลองขนาดเล็ก 2. หลอดคาปิลลารี 3. เทอร์มอมิเตอร์ 4. บีกเกอร์ขนาด 100 ml 5. กระบอกตวงขนาด 10 ml 6. แท่งแก้วคน 7. ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลอง 8. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม และตะแกรงลวด 9. ด้ายยาว 20 เซนติเมตร สารเคมี 1. propan-2-one 2. propan-2-ol วิธีการทดลอง 1. เติม propan-2-one 1 ml ลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก ใส่หลอดคาปิลลารีที่หลอมปิดบริเวณห่างจากปลายด้านหนึ่งประมาณ 1 เซนติเมตร ลงไปในหลอดทดลอง โดยให้ปลายส่วนที่ปิดอยู่ด้านล่างและจุ่มลงใน propan-2-one 2. ใช้ด้ายผูกหลอดทดลองข้อ 1 ติดกับเทอร์มอมิเตอร์ โดยให้ก้นหลอดทดลองอยู่ระดับเดียวกันกับกระเปาะของเทอร์มอมิเตอร์ แล้วจุ่มลงในบีกเกอร์ขนาด 100 ml ที่ใส่น้ำไว้ประมาณ 2 ใน 3 ส่วน ระวังอย่าให้หลอดทดลองแตะกับบีกเกอร์ 3. ให้ความร้อนกับน้ำในบีกเกอร์ และใช้แท่งแก้วคนตลอดเวลา เมื่อสังเกตเห็นฟองแก๊สปุดออกมาเป็นสายจากหลอดคาปิลลารี หยุดให้ความร้อนและสังเกตต่อไป บันทึกอุณหภูมิเมื่อแก๊สฟองสุดท้ายปุดออกมา และของเหลวไหลกลับเข้าไปในหลอดคาปิลลารี 4. ทดลองเช่นเดียวกับข้อ 1 ถึง 3 แต่ใช้ propan-2-ol แทน propan-2-one
ตารางผลการทดลอง propan-2-one มีจุดเดือด 56 องศาเซลเซียส propan-2-ol มีจุดเดือด 82.5 องศาเซลเซียส สรุปผลการทดลอง จากผลการทดลองพบว่าจุดเดือดของ propan-2-one ต่ำกว่า propan-2-ol ทั้งที่มีขนาดโมเลกุลใกล้เคียงกัน ซึ่งเมื่อพิจารณาหมู่ฟังก์ชันของ propan-2-one พบว่ามีเพียงอะตอมของออกซิเจน แต่ไม่มีไฮโดรเจนที่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของสารได้ แต่ propan-2-ol มีหมู่ไฮดรอกไซด์ที่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ ตัวอย่างแสดงการเกิดพันธะไฮโดรเจน propan-2-ol ดังภาพ ครูประจำวิชา คุณครูเฉลี่ย หาญเชิงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยานุกูลนารี นายศุภโชค เข่งแก้ว